กองกำลัง Surasak Montri มีประวัติความเป็นมาดังนี้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนไทยที่ติดกับประเทศข้างเคียง ได้มีเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นเป็นประจำในหลายพื้นที่ พื้นที่บางแห่งได้มีกลุ่มชนที่เป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐบาลของประเทศนั้นๆ ลักลอบเข้ามาหลบซ่อนและซ่องสุมกำลังอยู่ในเขตราชอาณาจักรไทยเป็นครั้งคราว เป็นเหตุให้มีการสู้รบระหว่างกองกำลังของรัฐบาลประเทศเพื่อนบ้านกับกลุ่มชนที่เป็นปฏิปักษ์อยู่เสมอ ในพื้นที่บางแห่ง ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ไปซ่องสุมกำลังเป็นฐานปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้าน แล้วนำกำลังรุกล้ำเขตแดนเข้ามาทำการโจมตี ปล้นสะดมราษฎรที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดน ตลอดจนใช้กำลังบังคับกวาดต้อนผู้คนให้อพยพออกไปจากประเทศไทย เพื่อดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของเขา รัฐบาลไทยในขณะนั้นได้มีคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีเฉพาะที่ เก้าสิบเจ็ดทับสองห้าสองหนึ่ง เรื่องการป้องกันชายแดน โดยมอบให้กองทัพบกแต่งตั้งผู้บังคับบัญชารับผิดชอบการป้องกันพื้นที่ชายแดนทางบกที่มีเหตุการณ์อันอาจกระทบกระเทือนต่อความมั่นคงปลอดภัย มีอำนาจควบคุมบังคับบัญชาและสั่งการต่อหน่วยกำลังและเจ้าหน้าที่ทั้งสิ้นที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆ ต่อมาเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม กองทัพประชาชนลาวได้ยิงเรือลาดตระเวนลำน้ำของหน่วยปฏิบัติการตามลำน้ำโขงที่บ้านปะโค อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ทำให้รัฐบาลไทยต้องสั่งปิดพรมแดนซึ่งติดต่อกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวทั้งหมด สถานการณ์ชายแดนไทยลาวเกิดความตึงเครียด ประกอบกับกำลังทหารเวียดนามได้เคลื่อนย้ายเข้ามาในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และวางกำลังตามแนวลำน้ำโขง เป็นการแสดงการข่มขู่ไทย และมีท่าทีจะรุกล้ำอธิปไตยของไทย จากเหตุการณ์ดังกล่าว กองทัพบกจึงได้อนุมัติให้จัดตั้งที่บัญชาการกองพลทหารราบที่สามส่วนหน้าขึ้นที่ค่ายรามสูร อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ต่อมาได้เปลี่ยนนามหน่วยเป็นกองกำลัง Surasak Montri เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนถึงปัจจุบัน และได้เปลี่ยนชื่อค่ายเป็นค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ กองกำลัง Surasak Montri เป็นหนึ่งในเจ็ดกองกำลังป้องกันชายแดนของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก กองกำลัง Surasak Montri ขอบรรยายสรุปสถานการณ์ ภารกิจและการดำเนินงานเพื่อกรุณาทราบดังนี้ พื้นที่ปฏิบัติการ กองกำลัง Surasak Montri รับผิดชอบพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดน ปีกซ้ายติดกับกองกำลังผาเมือง และปีกขวาติดกับกองกำลังสุรนารี รวมความกว้างด้านหน้า แปดร้อยสี่ กิโลเมตร โดยแนวชายแดนเป็นลำน้ำทั้งหมด มีเกาะดอน หนึ่งร้อยสิบเก้า เกาะดอน จุดผ่านแดนถาวร สิบเอ็ด แห่ง จุดผ่อนปรนทางการค้า สิบสาม แห่ง และท่าข้ามตามธรรมชาติ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แห่ง สถานการณ์ด้านความมั่นคงในพื้นที่รับผิดชอบ สถานการณ์ภัยคุกคามรูปแบบเดิม ด้านการทหาร กำลังรบหลักที่วางกำลังตรงข้ามพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลัง Surasak Montri มีจำนวน สาม กองพล กองพลที่หนึ่งอยู่ตรงข้ามจังหวัดเลย และจังหวัดหนองคาย ประกอบด้วย สอง กองพันใหญ่ทหารราบ กองพลที่สองอยู่ตรงข้ามจังหวัดเลย ประกอบด้วย สอง กองพันใหญ่ทหารราบ กองพลที่สี่อยู่ตรงข้ามจังหวัดบึงกาฬ จังหวัดนครพนม และจังหวัดมุกดาหาร ประกอบด้วย สอง กองพันใหญ่ทหารราบ กำลังประจำถิ่นจำนวน หก กองบัญชาการทหารแขวง โดยมี สิบเก้า กองร้อยทหารชายแดน วางกำลังควบคุมพื้นที่ตามแนวชายแดนและบนเกาะดอนที่ฝ่ายลาวอ้างสิทธิ์ และนำกำลังทหารรุกขึ้นมาตั้งฐานปฏิบัติการมีจำนวน สิบหก ดอน โดยวางกำลังระดับกองร้อยทหารชายแดนจำนวน สอง ดอน ได้แก่ดอนสังคีและดอนโคราช กำลังทางอากาศเป็นหน่วยขึ้นตรงกับกระทรวงป้องกันประเทศ มีกำลังสองกองพันใหญ่ทหารอากาศ ซึ่งเทียบเท่ากับหน่วยระดับกองบินของไทย กำลังกองหลอนขึ้นการปกครองกับขั้นบ้าน ขั้นเมือง ขั้นแขวง และขึ้นตรงต่อกรมใหญ่เสนาธิการกองทัพ กระทรวงป้องกันประเทศ ฝากการบังคับบัญชากับกองบัญชาการทหารแขวง โดยอยู่ตามหมู่บ้านในพื้นที่ตรงข้าม ห้า จังหวัดชายแดน ปัญหาเส้นเขตแดน ลักษณะพื้นที่ปฏิบัติการของกองกำลัง Surasak Montri มีเกาะดอนในพื้นที่รับผิดชอบ หนึ่งร้อยสิบเก้า ดอน ประกอบด้วยแม่น้ำโขง หนึ่งร้อยหนึ่ง ดอน และแม่น้ำเหือง สิบแปด ดอน ดอนที่ปรากฏในแผนที่ทราเซ่จำนวน ห้าสิบ ดอน เป็นของฝ่ายไทยจำนวน สิบสอง ดอน และเป็นของฝ่ายลาวจำนวน สามสิบแปด ดอน ดอนที่เกิดขึ้นใหม่ไม่ปรากฏในแผนที่ทราเซ่จำนวน ห้าสิบเอ็ด ดอน คาดว่าเป็นของฝ่ายไทยจำนวน ยี่สิบห้า ดอน และคาดว่าเป็นของฝ่ายลาวจำนวน ยี่สิบหก ดอน โดยปัญหาเส้นเขตแดนและเกาะดอนจำแนกออกได้เป็น สาม กรณี ดังนี้ กรณีที่ หนึ่ง ปัญหาเกาะดอน ซึ่งในฤดูแล้งแม่น้ำโขงเกิดการตื้นเขิน ทำให้เรือฝ่ายไทยไม่สามารถสัญจรผ่านในพื้นที่ระหว่างฝั่งไทยกับเกาะดอนดังกล่าวได้ ประกอบด้วยดอนชม ดอนชิงชู้ และดอนสังคี กรณีที่ สอง ปัญหาเกาะดอนที่มีกำลังทหารและประชาชนลาวอาศัยอยู่ ซึ่งมีผืนดินเชื่อมติดกับฝั่งไทย ได้แก่ดอนโคราช และกรณีที่ สาม ปัญหาเกาะดอนที่เกิดขึ้นใหม่ภายหลังอนุสัญญาสยามฝรั่งเศส ซึ่งฝ่ายไทยและลาวต่างอ้างสิทธิ์บนเกาะดอนนั้นๆ ได้แก่ดอนโมและหาดบ้านนา ปัจจุบันพื้นที่ในความรับผิดชอบของกองกำลัง Surasak Montri ไม่มีพื้นที่อ้างสิทธิ์ โดยในระหว่างรอการสำรวจและจัดทำหลักเขตแล้วเสร็จ ทั้งสองฝ่ายจึงได้ยึดถือตามบันทึกการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยลาวครั้งที่ เก้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งได้กำหนดวิธีการจัดการพื้นที่ชายแดนตามลำแม่น้ำโขงไว้ สถานการณ์ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ โดยเฉพาะการลักลอบนำเข้ายาเสพติดและการกระทำผิดกฎหมายอื่นๆตามแนวชายแดน ยังมีสถานการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรง อาจสืบเนื่องมาจากพื้นที่ปฏิบัติการของหน่วย ที่มีเขตแดนเป็นชายแดนทางน้ำทั้งหมด ซึ่งบางพื้นที่สามารถลักลอบข้ามผ่านโดยใช้เรือขนาดเล็กหรือการเดินข้ามได้ ตลอดจนมีข่ายเส้นทางที่เชื่อมต่อจากแนวชายแดนเข้าสู่พื้นที่ตอนในหลายเส้นทาง ภารกิจและการดำเนินงาน กองกำลัง Surasak Montri ปฏิบัติตามพันธกิจ ห้า ประการของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก โดยหน่วยได้กำหนดกรอบแนวทางในการปฏิบัติงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และแบ่งมอบพื้นที่รับผิดชอบให้กับหน่วยอย่างชัดเจน มุ่งเน้นการประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้ง และพัฒนาความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาตามแนวชายแดน โดยยึดถือการรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก ในห้วงที่ผ่านมามีผลการปฏิบัติที่สำคัญในแต่ละพันธกิจดังนี้ พันธกิจที่ หนึ่ง การเฝ้าตรวจและป้องกันพื้นที่ชายแดน การขับเคลื่อนงานด้านการข่าว มุ่งเน้นระบบงานด้านการข่าวด้วยการจัดประชุมโต๊ะข่าวเพื่อประเมินภัยคุกคาม จัดการประชุมศูนย์บูรณาการร่วมด้านยาเสพติด ได้ข้อมูลเครือข่ายผู้กระทำผิด เจ็ดสิบ เครือข่าย พร้อมทั้งได้ประสานงานกับกองกำลังข้างเคียงเพื่อแลกเปลี่ยนข่าวสาร ส่งผลให้งานด้านการข่าวมีประสิทธิภาพมากขึ้น การเตรียมสนามรบด้านการข่าว หน่วยได้ใช้เครื่องมือเฝ้าตรวจและยุทโธปกรณ์พิเศษอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้มีการรายงานข่าวสารรวม หนึ่งพั พันหนึ่งร้อยสิบแปด ข่าวนำไปสู่การจับกุม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ข่าว การติดตามและตรวจสอบความเคลื่อนไหวตามแนวชายแดน ในห้วงที่ผ่านมาหน่วยได้รับรายงานการละเมิดข้อตกลงของสปป.ลาวรวม สิบสาม ครั้งใน สี่ พื้นที่ ซึ่งหน่วยได้ประสานจังหวัดและอำเภอประท้วงไปยังฝั่งสปป.ลาว เพื่อแสดงความไม่ยอมรับในการกระทำที่เกิดผลกระทบต่อเส้นเขตแดน รวมทั้งมีการตรวจพบอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนในพื้นที่ชายแดนรวม สิบสอง ครั้งใน สอง พื้นที่ โดยคาดว่าเป็นโดรนของกลุ่มผู้กระทำผิดกฎหมายที่ใช้ตรวจการการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ การเสริมสร้างระบบเฝ้าตรวจชายแดน มีการพัฒนาระบบเฝ้าตรวจชายแดนให้สามารถเฝ้าตรวจได้อย่างต่อเนื่อง รวมถึงใช้เครื่องมือเฝ้าตรวจที่ทันสมัยของหน่วยเฝ้าตรวจชายแดนที่ ยี่สิบเอ็ด โดยได้จัดการฝึกอบรมการใช้งานพร้อมทั้งจัดทำแผนการใช้ในพื้นที่เพ่งเล็ง สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยได้จัดตั้งชุดปฏิบัติการโดรนในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนเพิ่มเติม เพื่อสนับสนุนในการลาดตระเวนและการเฝ้าตรวจพื้นที่ตลอดจนการช่วยเหลือประชาชน การเตรียมสนามรบด้านกิจการพลเรือน มีการพัฒนาสัมพันธ์โดยเข้าร่วมกิจกรรมกับส่วนราชการและภาคประชาชน นำไปสู่การจัดตั้งเครือข่ายมวลชนอาสาสมัครกิจการพลเรือนได้ หกร้อยเก้าสิบแปด คน จัดทำข้อมูลบัญชีทรัพยากรพลเรือนให้เป็นปัจจุบัน และได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายมวลชนในทุกภารกิจ พันธกิจที่ สอง การเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน ดำรงการฝึกจัดตั้งจัดระบบและควบคุมการใช้กำลังประชาชนและพัฒนาเครือข่ายภาคประชาชนที่สำคัญได้แก่ การเสริมสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมในพื้นที่ชายแดนในกิจกรรมรวมพลังประชาชน เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความสามัคคีและทัศนคติที่ดี พร้อมทั้งให้การสนับสนุนการปฏิบัติทางทหาร จัดเวทีประชาคมเพื่อทำแผนปฏิบัติการป้องกันภัยในระดับตำบลรวม หกสิบเก้า แผน พร้อมขับเคลื่อนเครือข่ายการมีส่วนร่วมตามแผน การประชาสัมพันธ์และการปฏิบัติการจิตวิทยา พัฒนาสัมพันธ์กับสื่อมวลชนทั้ง ห้า จังหวัดชายแดน เพื่อเป็นเครื่องมือในการเผยแพร่ข่าวสาร พร้อมทั้งการจัดชุดงานมวลชนเข้าไปประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าวหมู่บ้าน พบปะพูดคุยในโอกาสต่างๆ ทั้งนี้หน่วยได้มีการประเมินผลความพึงพอใจต่อการปฏิบัติงานของกองกำลัง Surasak Montri โดยจัดทำแบบสอบถามเพื่อไปทำการประเมินจากประชาชนในพื้นที่ พันธกิจที่ สาม การแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน ได้จัดการประชุมหารือป้องกันและแก้ไขปัญหาที่สำคัญในพื้นที่ชายแดน โดยได้เชิญสภาความมั่นคงแห่งชาติ กระทรวงการต่างประเทศ และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม โดยมีแนวทางการแก้ไขปัญหาที่สำคัญประกอบด้วย การแก้ไขปัญหาดูดทราย หน่วยขอให้จังหวัดพิจารณาบรรจุผู้แทนของกองกำลัง Surasak Montri เข้าเป็นคณะกรรมการพิจารณาดูดทราย และการปฏิบัติที่สำคัญในห้วงที่ผ่านมา ได้ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดนครพนม ตรวจยึดจับกุมเรือดูดทราย ห้า ลำ พร้อมลูกเรือจำนวน หก ราย ในพื้นที่ตำบลน้ำก่ำ อำเภอธาตุพนม การลักลอบนำเข้าส่งออกสินค้าหลบเลี่ยงภาษี หน่วยร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดชุดพญานาคราช ปฏิบัติการสกัดกั้นการนำสินค้าเกษตรที่ลักลอบเข้ามาโดยผิดกฎหมาย จนนำไปสู่การตรวจยึดจับกุมเรือบรรทุกสินค้าลักลอบนำเข้ากระเทียม ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ในพื้นที่อำเภอเมืองมุกดาหาร การจัดระเบียบพื้นที่ชายแดน โดยได้สร้างความเข้าใจกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องต่อแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องจากหน่วยงานสภาความมั่นคงแห่งชาติและกระทรวงการต่างประเทศ ร่วมกับฝ่ายปกครองในการจัดระเบียบจุดผ่อนปรนทางการค้า โดยเฉพาะจุดผ่อนปรนอำเภอธาตุพนมที่มีปัญหาความขัดแย้งและการเรียกรับผลประโยชน์ ผลักดันให้มีการจัดระเบียบเรือด้วยการควบคุมทางทะเบียนกับกรมเจ้าท่าและหน่วยงานความมั่นคง จัดตั้งที่บัญชาการทางยุทธวิธี เจ็ด ครั้งในพื้นที่เป้าหมาย สิบเอ็ด อำเภอ และหน่วยยังดำรงความต่อเนื่องในการจัดตั้งที่บัญชาการทางยุทธวิธี โดยวิเคราะห์พื้นที่ปฏิบัติการจากสถานการณ์ภัยคุกคามที่สำคัญตามห้วงเวลา สรุปผลการตรวจยึดจับกุมตามพระราชบัญญัติต่างๆที่สำคัญในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงปัจจุบันดังนี้ พระราชบัญญัติยาเสพติด ตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยยกเป็นวาระสำคัญของชาติในการแก้ไขปัญหา นายกรัฐมนตรีได้เปิดปฏิบัติการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด Seal Stop Safe ผนึกกำลัง ห้าสิบเอ็ด อำเภอชายแดน รวมทั้งสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งรัดดำเนินการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการกระทำผิดตามแนวชายแดน ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ ต่อเรื่องดังกล่าว กองกำลัง Surasak Montri ได้จัดทำแผนการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด Seal Stop Safe ในพื้นที่ชายแดนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อรองรับนโยบายของรัฐบาล โดยเน้นการปฏิบัติในพื้นที่ชายแดน ด้วยการบูรณาการร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ตามนโยบายของรัฐบาลและหน่วยเหนือ และดำรงความต่อเนื่องในการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดน และการแก้ไขปัญหายาเสพติด จากการปฏิบัติตามแผนการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด Seal Stop Safe ในพื้นที่ชายแดน นำไปสู่การจับกุมการกระทำผิดในพระราชบัญญัติยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนจำนวน เจ็ดสิบเก้า ครั้ง ผู้กระทำผิด หนึ่งร้อยแปด ราย ของกลางยาบ้า สิบล้านสามแสนเม็ดเศษ ไอซ์ หกร้อย กิโลกรัมเศษ สำหรับการจับกุมในพื้นที่ตอนในที่มีความเชื่อมโยงกับพื้นที่ชายแดน สามารถจับกุมได้จำนวน หก ครั้ง ผู้กระทำผิด สิบสี่ ราย พร้อมของกลางยาบ้า สิบสาม ล้านเม็ดเศษ และไอซ์ หกร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม รวมสถิติการจับกุมในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงปัจจุบัน มีการจับกุมในพื้นที่ตามแนวชายแดน สี่ร้อยสิบเอ็ด ครั้ง ผู้กระทำผิด ห้าร้อยสอง ราย ของกลางยาบ้าจำนวน ห้าสิบเอ็ด ล้านแปดแสนเม็ดเศษ ไอซ์ สองพัน กิโลกรัมเศษ เฮโรอีน หนึ่งร้อย กิโลกรัมเศษ เคตามีน ห้าร้อย กิโลกรัมเศษ และยาอี สาม กิโลกรัม สำหรับการจับกุมการกระทำผิดในพระราชบัญญัติอื่นๆ ดังนี้ พระราชบัญญัติศุลกากร จับกุม หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้ง ผู้กระทำผิด ห้าสิบหก ราย ของกลาง หกสิบสาม รายการ พระราชบัญญัติคนเข้าเมือง จับกุม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครั้ง ผู้กระทำผิด สองร้อยหกสิบเก้า ราย พระราชบัญญัติป่าไม้ จับกุม สิบแปด ครั้ง ผู้กระทำผิด สิบห้า ราย ของกลาง เจ็ด รายการ การโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์ข้ามแดน จับกุม สี่สิบเก้า ครั้ง ผู้กระทำผิด สิบเอ็ด ราย รถยนต์ สิบห้า คัน และรถจักรยานยนต์ แปดสิบห้า คัน สามารถติดตามและนำส่งรถที่ถูกโจรกรรมกลับคืนให้กับผู้เสียหายได้ สิบหก ราย พระราชบัญญัติอาวุธปืนและเครื่องกระสุน จับกุม เจ็ดสิบ ครั้ง ผู้กระทำผิด เจ็ดสิบเก้า ราย ของกลาง สิบ รายการ พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า จับกุม หก ครั้ง ผู้กระทำผิด สอง ราย ของกลาง สิบสี่ รายการ พันธกิจที่ สี่ การประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน ได้มุ่งเน้นขับเคลื่อนการประสานความร่วมมือด้วยการเข้าพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับสปป.ลาว ทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการ ครบทั้ง ห้า แขวง หนึ่ง นครหลวง จัดกิจกรรม ซี เอส อาร์ ร่วมกันในพื้นที่ สอง ประเทศ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ หน่วยได้วางแผนให้มีการลาดตระเวนร่วมทางน้ำอย่างน้อย สาม พื้นที่ และขยายผลโครงการทหารพันธุ์ดีไปสู่สปป.ลาว โดยจัดทำโครงการขยายผลการเพาะพันธุ์ปลานิลจิตรลดา เพื่อความมั่นคงทางอาหารในพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้าน รวมถึงจัดวิทยากรไปให้ความรู้ในพื้นที่สปป.ลาว และการเชิญมาศึกษาดูงานในพื้นที่โครงการทหารพันธุ์ดีต่อไป การดำเนินโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดน ขับเคลื่อนการปฏิบัติใน ห้า พื้นที่หมู่บ้านคู่ขนานไทยและลาว ร่วมกับโครงการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับประชาชนในพื้นที่ชายแดนของกระทรวงมหาดไทย โดยมุ่งสู่ผลลัพธ์ให้ประชาชนและส่วนราชการของไทยและลาว ได้มีกิจกรรมพัฒนาสัมพันธ์ร่วมกัน สร้างสภาพแวดล้อมให้เกื้อกูลต่อการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ พันธกิจที่ ห้า การปฏิบัติในพื้นที่ระวังป้องกัน หน่วยข่าวกรองทางทหารกองกำลัง Surasak Montri ทำการพิสูจน์ทราบที่ตั้งการวางกำลังของกองทัพประชาชนลาวอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งประสานกับกองบังคับการควบคุมที่ สอง ศูนย์ปฏิบัติการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ติดตามตรวจสอบข่าวสารความเคลื่อนไหวภายนอกประเทศอย่างต่อเนื่อง การปฏิบัติงานที่สำคัญอื่นๆ กิจกรรม Surasak Montri อาร์มี่รัน สองพันยี่สิบห้า วิ่งนี้เพื่อน้องชายแดนครั้งที่ สอง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำรายได้จัดหาอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนในพื้นที่ชายแดน ซึ่งในครั้งนี้เป็นการต่อยอดจากปีที่ผ่านมา โดยจัดการแข่งขันเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ สอง ให้เกียรติเป็นประธาน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด คน และการต่อยอดจากกิจกรรมดังกล่าว ได้นำรายได้จากกิจกรรม จัดหาถุงยังชีพและสิ่งของที่จำเป็นอื่นๆ นำไปมอบให้กับนักเรียนและโรงเรียนที่ขาดแคลน ในห้วงที่ผ่านมาดำเนินการใน สอง พื้นที่ ประกอบด้วยโรงเรียนบ้านนาดง อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬ และโรงเรียนบ้านห้วยน้ำผัก อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย การช่วยเหลือประชาชน ได้ลงพื้นที่มอบผ้าห่มกันหนาว ไม้เท้าลุงยักษ์ และถุงยังชีพให้กับราษฎรผู้ยากไร้ตามแนวชายแดน การส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไทย ผู้บัญชาการกองกำลัง Surasak Montri ได้ส่งเสริมให้เยาวชนได้สืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทย โดยการมอบขลุ่ยให้กับสถานศึกษาต่างๆ เพื่อให้เยาวชนได้ศึกษา สืบทอดศิลปะวัฒนธรรมไทย และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การขับเคลื่อนงานด้านการประชาสัมพันธ์ โดยศูนย์ประชาสัมพันธ์กองกำลัง Surasak Montri ได้จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ในทุกแพลตฟอร์ม นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาสัมพันธ์กับทีมโฆษกกองทัพบก ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบก และสื่อมวลชนในพื้นที่ เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาการประชาสัมพันธ์ของหน่วย ส่งผลให้มีผลการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง ทั้งสื่อประชาสัมพันธ์ของกองทัพบก และสื่อประชาสัมพันธ์ของพลเรือน กองกำลัง Surasak Montri ขอจบการบรรยายสรุปเพียงเท่านี้ครับ